ปลาดุกย่างหล่นน้ำปลาร้าหอมๆ อร่อยอร่อยเนี่ย เออนะ ฉันกินมั่งละ ฉันก็จะกิน ฉันก็ยังไม่ได้กินเลย จะกินกันจากเช้าเลย พอดีเมื่อเช้ายายเป็นลม ก็เลยยังไม่ได้กินข้าวกัน เพิ่งจะกินข้าวเช้า โอ้ย หลังไหล่ฉันก็ไม่ค่อยจะดีว่ะ ยอดฟักทองต้มก่อน น้ำปลาร้าราดจ้ะ อือหือ มันจะไม่ได้สั่งอร่อยอย่างนี้ซะแล้ว <laughs> มาเร็ว ปลาดุกย่างก็มีเยอะ ดอกสโหน่น้อยเรือนงามเนี่ย ปุ่มใหญ่ๆ ตักน้ำปลาร้าสิคะ มะม่วงสับใส่เนี่ย น้ำปลาร้า ปลาดุกย่างหน่อยสิ นี่ อยากจะกินอย่างนี้ อร่อยมาก กันนะจ๊ะ นี่ยอดฟักทองต้ม ซดน้ำต้มยำก็ได้เนาะ น้ำต้มยำ ซดน้ำก็ แต่ว่ามันก็จะออกรสจัดไปหน่อย เพราะว่าอุ่นมัน กินข้าวกันอร่อยทุกคน มาเร็ว ใครหิวก็มากินกับฉันเนาะ น้ำปลาร้าเยอะ ปลาดุกเหรอ ได้ไหม กินดอกสโหน่ซะหน่อย ตักให้ มานี่ ฉันล่อลูกโดดไปเม็ดแล้วเผ็ด ฉันล่อลูกโดดไปเม็ดแล้วเผ็ด <laughs> เผ็ดชื่นใจ แกะได้ไหมป๋า น้ำปลาร้าห่างไกลหน่อย เอา จะกินกันจาก 9 โมงทุกคน <laughs> ยายมาเป็นลมซะก่อน <laughs> นอนพักหายดีแล้ว ก็มากินกัน ยายเนี่ยบวบต้ม ยุยๆ เนี่ย เละๆ เนี่ย บวบต้ม กินผักเข้าไป บวบต้ม มะเขือต้ม อมน้ำปลาร้าดี อร่อย ส่วนน้ำปลาร้ากินกัน กับปลาดุกย่างเข้ากันดีไหมเล่า กินสักหน่อยสิ ยอดฟักทอง ฉันก็ต้มแบบว่าค่อนข้างเละหน่อยเนาะ แล้วพี่ดอกไม้ก็จะไม่เละ พี่ดอกไม้ก็จะกินไม่ได้เลย
อร่อย
อร่อยไหม อร่อยใช่ไหม อร่อยก็กินเข้าไป เอื้อมไม่ค่อยจะถึงเลยนะ <laughs> ฉันโขลกหอมโขลกกระเทียมเข้าไปแบบหยาบๆ ไง น้ำปลาร้าฉันนั้นฉันชอบกินชิ้นหอมชิ้นกระเทียมด้วยอ่ะ โอ้ย โอ้โห หมดกะละมังแล้วเหรอ เอาอีกไหม ไม่เอา พอ โอเค นั่น ยกกะละมังเลย ยกดำ <laughs> ก็เรียกยกดำไปยายงั้นนะ <laughs> ยายยกดำเลยนะทุกคน โอ้ อร่อย อร่อย พอ โอเคละ ยายอิ่มแล้ว ฉันยังเลย
เป็นที่เลย
หืม มะม่วงหน่อยละ ลองสิ หวานดีไหม ขอบคุณนะจ๊ะของขวัญ ยอดฟักทอง ยอดฟักทองกองก้อยเนี่ย ฉันยังไม่อิ่มเลยแกเอ้ย ยาย
หวานมะม่วงอะ
เหรอ
หวานฉ่ำเลย
อร่อย อร่อยมากมายก่ายกองนักเชียว กินมะเขือต้มสักลูกดิ นี่ ว่ากันอย่างนี้แล้วฉันสองคนยายหลานใช้มือแกเอ้ย ใช้มือเปิบกันแล้ว เห็นไหมยาย <laughs> สองคนยายหลานมือขยุ้มขยุ้มกันเลย
ดี อร่อยดี
กินข้าวอิ่มแล้วเดี๋ยวเข้าห้อง
ฮะ
กินข้าวอิ่มแล้วเดี๋ยวเข้าห้อง
เข้าห้องทำไมเล่า
ไปนอนเลยสิ พักผ่อน
นอนที่ลานนั่นแหละ
จะอยู่ตรงนี้ ไม่ค่อยร้อนแถวเนี้ย
ไม่ค่อยร้อน
ตัดเขา ดอกสโหน่มั่ง ยอดฟักทองมั่ง ปุ่มใหญ่ๆ ฉันน่ะ <laughs> ยายขำ ตักน้ำปลาร้ามาสิคะ เมื่อกี้เจอลูกโดดไปชี้ไม่เอาแล้ว นะ เมื่อกี้เจอลูกโดด โอ้โห โดดเป็นบ่างเลยเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวยกป๋ามางี้ก่อน ซื้อปลาดุกย่างมาตัวนึง ไม่ได้กินนานแล้วน้อย ปลาดุกปลาแดกเนี่ย
ตัวใหญ่อะ
ตัวใหญ่ไหม อร่อยดีจังเลย ฮะ <laughs> ต้องกินเหมือนกันไหม
เหมือนกันทั้งนั้น
ฉันอายเขาที่นี่ คนเขาดูอยู่เยอะ จะเอาข้าวเพิ่มอ่ะ ไม่ต้องอายใช่ไหม
แม่ กินข้าวชื่นใจอร่อย
เหรอ ชื่นใจ
ให้ทำมาค้าขึ้นพ่อคุณ
สาธุ
บุญมั่นขวัญยืน อายุยืนยาว 900 ปี อยู่ดีกินดีตลอดไป ทำอะไรก็อย่าให้ขัดข้อง ให้ได้เงินได้ทอง เงินไหลกองทองไหลมา ให้ร่ำให้รวย ให้ถูกหวยรางวัล เอาอายุยืนยาว 900 ปี
สาธุค่ะ ขอแค่ 90 เหมือนยายก็เอาแล้ว 900 ไม่ไหวนะ
<laughs> อยู่ไปเถอะ
มันจะไหว
แค่ไหนก็แค่นั้น
มันจะไหว ใครจะดูฉันแล้ว
อ้าว มันต้องมีคนดู
มันต้องมี